ที่ไหนครับ
จะไปกินกาแฟที่หาดเทียนทะเล
อ๋ออยู่ย่านไหน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแหลกเอา รับไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเย็น อยากเห็นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบันก่อนนั้นเคยแตกสามสามเซน แม้กระนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง
ศาลาพักใจสำหรับนัก กินกาแฟนักว่ายน้ำยินดีต้อนรับ
พี่น้องจงแส่เศร้าชาติไท
ทุกท่าน วันนี้มีสมาชิก
ย
กี่คนเนี่ยวันนี้ 10 คนนะ
รักษาไว้มั่นคง ชาติธงไตรลงให้เด่นไกล
มีพี่ยุทธ น้องบี
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
แล้วก็เอ้ยลูกพี่โจ้ชื่ออะไรนะลูกพี่โจ้อะ น้องออม
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่
โต พี่ตาหัวหน้าทีม พี่ตา
ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา
พี่ตานี่ชอบชวนไปกินกาแฟเรื่อยเลยเนี่ย ต้นหาดปลายหาดนะ
ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
โอ้พี่ตาเนี่ย คุณครับ เออคุณโตเดี๋ยวเราจะลดระดับอยู่แล้วบางคนก็ว่ายตามอยู่ผมจะโทรไปบอก
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง
เหรอ
พี่น้องจงแส่เสชาติไทย
โอเค ฮะ
รักษาไว้ให้มั่นคงชาติธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน